ปวดเอวร้าวลงสะโพกหน้าขาเส้นข้าง
ปวดเอว ร้าวลงสะโพกหน้าขา โอเคครับ
แล้วก็
ครับ
มันปวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ
โอ้
ก็ประมาณหกหรือเจ็ดนะคะ
เป็นมานานแล้วยังครับ
สิบปีค่ะ
สิบสิบปีเลยเหรอ
สิบปีค่ะ
โอเคปีแล้วเนาะเราไปรักษาที่ไหนมาบ้างครับ
ค่ะ โอ้ย บอก <laughs> อย่าให้บอกครับตรงไหนเขาบอกว่าดีไปมาหมดฝังเข็ม
อ่าครับ
แล้วก็ครอบแก้วนวด
อ่า อ่า
เอ่อ อะไรนะเหยียบน้ำมัน
อ่า
ค่ะ
ก็คือไปมาหมดแล้วเนาะ
ทำ ค่ะใช่ดีขึ้นพักเดียวแล้วก็กลับมาถึงบ้านก็เหมือนเดิม
โอเค ดีขึ้นพักเดียวแล้วกลับมาเป็น โอ้ทำไปสองครั้งเนี่ยมันมันมันอาการเป็นยังไงบ้างครับ
สองครั้งนะคะครั้งที่สาม เบาขึ้นเยอะค่ะ
เบาขึ้นเยอะเหรอโอเคครับ
จากที่นอนไม่หลับก็หลับดีขึ้น
อ่า นอนได้ดีขึ้น
นอนได้ดี
จากเดิมปวดตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
ปวดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ปวดระดับไหนของเดิมปวดระดับไหน
สิบเต็มสิบ
สิบเต็มสิบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเนาะ
ค่ะ ใช่
มากี่ปีละ
สิบปี
สิบปีนะแล้วพอสองครั้งเสร็จเนี่ยมันลดลงไปเท่าไหร่ความปวด
ความปวดก็คือห้าสิบห้าสิบ
อ่า โอเคเหลือห้าสิบแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาจากที่ไหนครับ
อ่ามาจากเอ่อสายไหมค่ะ
สายใหม่เนาะโอเค
ค่ะ
มีอาการเจ็บที่ไหนครับ
ปวดเอวร้าวลงสะโพกหน้าขาเส้นข้าง
ปวดเอว ร้าวลงสะโพกหน้าขา โอเคครับ
แล้วก็
ครับปวดเยอะไหม
ปวดเยอะไหมไม่
ครับ
มันบอกไม่ถูกเหมือนเหมือนกับว่า มันปวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะทำให้แบบอืม
โอ้ ปวดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะถ้าสมมติว่าปวดมากสุดคือสิบเนาะเราปวดอยู่ระดับไหนความปวดเรา
ค่ะ อ่า ก็ประมาณหกหรือเจ็ดนะคะ
โอ้หกเจ็ดก็เริ่มเยอะแล้วเนาะเริ่มกระทบกับการใช้ชีวิตแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่
เป็นมานานแล้วยังครับ
สิบปีค่ะ
สิบปีแล้วเนาะเราไปรักษาที่ไหนมาบ้างครับ
ค่ะ โอ้ย บอก <laughs> อย่าให้บอกครับตรงไหนเขาบอกว่าดีไปมาหมดฝังเข็ม
อ่าครับ
แล้วก็ครอบแก้วนวด
อ่า อ่า
เอ่อ อะไรนะเหยียบน้ำมัน
อ่า
ค่ะ
ก็คือไปมาหมดแล้วเนาะ
ทำ ค่ะ
ฝังเข็มกายภาพ
ค่ะกายภาพโรงพยาบาลแพทย์รังสิตเป็นประกันสังคมอะค่ะ
จัดกระดูก อ๋อจากกระดูกอะไรไปมาหรือยัง
มาหมดแล้วค่ะ
ไปมาหมดแล้วเนาะแต่ว่ามันดีขึ้นพักเดียวใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ดีขึ้นพักเดียวแล้วก็กลับมาถึงบ้านก็เหมือนเดิม
โอเค ดีขึ้นพักเดียวแล้วกลับมาเป็น โอ้สิบปีเลยเหรอ
สิบปีค่ะ
โอเคได้ครับ
ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วก็เลยดูในในอ่า
<laughs> ในเฟซเนาะ
ในเฟซค่ะ
อ่ะแล้วแล้วเราเคยไปเช็คหมอนรองกระดูกเสื่อมมาหรือยังครับ
ก็เลยอยากลองดู เช็คค่ะ เช็คคุณหมอบอกว่าอะไรนะกระดูกแคบยังไง
อืม อ่ากระดูกแคบอ่าโอเคกระดูกมันชิดกันเนาะก็คือหมอนรองกระดูกมันเสื่อมนั่นแหละ
ค่ะ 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 ใช่ใช่ ค่ะ
โอเคได้ครับเดี๋ยวผมดูให้เนาะ
ค่ะ
ครับ ปวดข้างซ้ายข้างขวา
ข้างซ้ายค่ะ
ข้างซ้ายอืมโอเค
ข้างซ้ายค่ะ
ก็คือปวดตลอดเวลาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มีตอนนี้เริ่มปวดหรือยัง
ก็ปวดอยู่อย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ปวด อ๋อปวดปวดอยู่
อ่าปวดมัน
แต่แต่มันเดินเดินยังพอได้ยังไม่ยังไม่เสียทรง
ค่ะ ค่ะ เดินได้เดินได้ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เดินไกลๆมันมีมีระยะไหมที่เดินเท่าไหร่แล้วมันจะเริ่มไม่ไหว
ก็
อืม
ถ้าเกิดเดินเป็นประมาณ
ครับ อืม
เกือบครึ่งกิโลอะไรเงี้ยก็จะต้องนั่งอะไรเนาะค่ะ
เริ่ม เริ่มมีอาการเนาะมันจะขาลากแล้วใช่ไหม
ค่ะปวดมากขึ้นใช่ใช่
อืม
ต้องคือไปตรงไหนก็คือต้องพักตลอดนะคะนะคะ
เออโอเคได้ครับ มา เดี๋ยวดูให้ครับ โอเค ไอ้มันเริ่มเปลี่ยนแปลงไหม ความรู้สึกเรา ขาอะไรเริ่มเบาขึ้นไหม
เริ่มเบาขึ้นค่ะ
เริ่มเบาขึ้นเนาะ เออ โอเค ดีแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวมัดกางเกงแล้วลองมาเดินดูหน่อยเนาะ อืม อ่ะ ลองเดินสิ เบาขึ้นหรือยัง
เบาขึ้นค่ะ
เบาขึ้นเนาะ จากที่ปวดตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ความปวดมันลดลงประมาณเท่าไหร่ละ
อันนี้เหรอ
เออ
ห้าสิบห้าสิบ
โอ้ ได้ห้าสิบแล้วเหรอ โอเค
ค่ะห้าสิบห้า
อ่ะ ลองเดิน ลองเดินดูครับ
ค่ะ
แล้วก็ลองขาจะเบาแล้วเนาะ ขา
ค่ะ
ขาซ้ายเบากว่าขาขวาแล้วเนาะ แล้วตรงส้นเท้าอ่ะ ส้นเท้าบางลงไหม
เบาค่ะเบา
เบาขึ้นเนาะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
<laughs> สิบปีเนาะที่เป็นเนาะ
ค่ะสิบปีค่ะ
อ่ะ สู้ต่อครับ โอ
สู้
เค
อืม
สอบ
อืม
เบาไหม
เบาขึ้นค่ะ
เบาเนาะ ตรงข้อเท้า
ค่ะ
ตรงข้อพับขา
ค่ะ
หน้าแข้ง
หน้าแข้ง
แล้วก็ตรงเอว
เอว
เอวที่บอกว่าเรื้อรังมานานเนาะ
ค่ะ
เบา
เรื้อรังสิบปี
<laughs>
เบาขึ้นค่ะ
ดี ดีแล้วเนาะ อ่ะทำไปครั้งแรกมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ต้องระบม อ่าเปลี่ยนแปลงยังไง
เออ
ก็คือจากนอนไม่หลับอะค่ะ
ครับอืม
ก็นอนหลับขึ้นนะคะ
นอนไม่หลับเลยเหรอที่ผ่านมา
นอนไม่หลับมันปวดลึกๆมันบอกไม่ถูกอะอาการค่ะ
เป็นมาสิบปีเนาะ
สิบปีค่ะอืม
ก็คือไปมาทุกอย่างแล้วเนาะ
ตรงไหนเขาว่าดีก็ ไป
<laughs>
อะค่ะ แต่ว่า
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเยอะ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงชัดเจนเนาะ
ค่ะ
แหม วันนี้ก็จะดีขึ้นอีกครับ วันนี้โดน
ถึงว่า มันเจ็บแต่มัน
<laughs> สู้ๆละ เดี๋ยวใกล้ได้ใกล้ฉลองละ
ค่ะ ไม่เจ็บก็ไม่หายค่ะ
วันนี้รู้สึกดีขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ความรู้สึกเรา
อืม ตอนนี้นะคะ
อืม
มันมันยังระบมอยู่นะ
ระบมโอเค เอา เอาครั้งแรก ครั้งแรก ทำครั้งแรกดีขึ้นสักเท่าไหร่
ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครั้งแรกดีขึ้นสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอ้ครั้งนี้น่าจะดีขึ้นอีก
ค่ะ
เดี๋ยวลองสังเกตอาการดูเนาะ
ค่ะ ต้อง ค่ะต้องดูอาการต่อเนื่อง
โอเค สู้ๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
กลับไปสองเอ่อทำไปสองครั้งเนี่ยมันมันมันอาการเป็นยังไงบ้างครับ
สองครั้งอันนี้ครั้งที่สาม
อันนี้มาครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
เออ
รู้สึกเบาขึ้นเยอะค่ะ
เบาขึ้นเยอะเหรอ โอเคครับ
จากที่นอนไม่หลับก็หลับดีขึ้น
อ่า นอนได้ดีขึ้น
นอนได้ดีขึ้นค่ะ
จากเดิมปวดตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
ปวดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ปวดระดับไหน ของเดิมปวดระดับไหน
สิบเต็มสิบนั่นค่ะ
สิบเต็มสิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มากี่ปีละ
สิบปี
สิบปีนะ
ค่ะ
โอเค แล้วพอสองครั้งเสร็จเนี่ย มันลดลงไปเท่าไหร่
ค่ะ
ความปวด
ความปวดก็คือห้าสิบห้าสิบอะค่ะ
เออ โอเค เหลือห้าสิบแล้วเนาะ
ค่ะห้าสิบ
แล้ววันนี้วันนี้ทำอีกครั้ง วันนี้น่าจะดีขึ้นอีก
ค่ะน่าจะดีขึ้นเยอะนะคะ
เดี๋ยวเราลองไปดูเนาะ แล้วเราไปกดเองด้วยเนาะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ